ข้างคือขาวเลยนะทุกคน มองไม่เห็น
น้ำเยอะกว่าที่แล้ว
ลื่นปะ ทางมันลื่นปะ
อะไรนะ
เดินไปลื่นปะ
ลื่น ไปไหนเนี่ย
ระวังเหยียบสายดิโซ่นะคะ ที่รัก
เที่ยวตามเข้ามาจุดอื่นเลยค่ะ ขาตัวเองไปเลย เดินชวน ตากแดดรับไออุ่นเป็นระยะเหรอ ทางนี้ เดินขึ้น นี่มันทางน้ำไหลทางนู้น
จ้าอีทีนี้ <laughs> จะถึงเมื่อไหร่เนี่ย
เมืองกินหญ้าดิ
ยายยอดไผ่
โอ้ยทางไม่ยาวแต่ชันสุด
<laughs> นั่นน่ะสิ เหนื่อยแล้วเนี่ย เหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> พักแป๊บนึง เขาพักขอพักแป๊บนึง
และชมบรรยากาศรอบข้างสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ <laughs> นี่ไม่ได้พักนะนี่คือแบบว่าตั้งใจแวะถ่ายบรรยากาศรอบๆ
ไม่พัก เดินมายังไม่ถึง10 นาทีเลย โชคดีจะ เงียบทุกใบไม้ที่เดินผ่านไม่ได้นะ สนุกสุดๆอ่ะ
โชริชอบสุดๆด้วย
ดิโซ่เดินไปค่ะ
ข้างบนรับๆเลยที่เลย
อืม มีหินเยอะ
นะทางนี้เดินเลย ทางนี้ลูก เดี๋ยวถึงแล้วเนี่ย วิวจะสวยแล้ว
<laughs>
วิวสามแล้ว เห็นไหม
เชื่อเขอะละ
ไม่เป็นไรเอาสำรองมาอยู่แล้ว
หรอ
จะอยู่ที่บ้าน
อืม
เนี่ยแต่อย่างน้อยก็มีเวลาตาก
แต่นี้มันแห้งเร็วอยู่แล้วล่ะ
นี่มีบันไดขึ้นมาทางนี้ เดี๋ยวเรามาแวะถ่ายตรงนี้กัน
เฮ้ยถูได้ <laughs>
น่าจะต้องเดินขึ้นไปทางนู้น หรือไปทางนี้ได้หรอ
ไม่รู้อ่ะ แต่เขาว่าน่าจะทางนี้นะ
ทางไหนทางนี้ใช่ไหม
อืม
มันดูเหมือนไอ้ที่เขาถ่ายไว้มากกว่า
ใช่
เพราะว่ามันจะเลาะสันเขาขึ้นไปข้างบนนู้นอ่ะ
ถูกแต่ดูใน Google Map อีกทีหนึ่งแป๊บนึง
วิวสาม
<laughs> อ่ะแผ่นออกไป ไม่เห็นอะไรเลย อ้าวไปแล้วเหรอไม่ถ่ายกับดอกไม้เนี่ย ดอกบัวตองไง ไป อันนี้ไปทางไหนป่าสุดๆที่เราว่าเราไปทางไหนเขาว่าไปทางขวา
ก็ดูมันมีรอยตีนเยอะกว่า
<laughs> เพราะนั้นมันเป็นป่าเยอะเกินไป
ใช่ไหมตามไป ใช่ทางซ้ายมันดูเหมือนแบบ ทางเอารถแหวกไป
อืม
ไม่เหมือนทางเดิน เอาไปเดินลูก เดินมาค่อยๆนะ ดีว่าไปทางนั้นเหรอลูก
เป็นผู้นำเหรอคะจะได้เป็นผู้นำ
นี่รักว่าไปทางไหน
ขวาปะ
ขึ้น หรือขวาไปขวากันแล้วกัน ดูเดินง่ายกว่า
ดูแบบเลาะขอบ ไม่รู้จะเดินท่าไหนเลย
ผมอยากยิงพ่อคุณ ไม่เลย
หรือมันยังลำบากไป
มันลำบากไปมันไกลอยู่นะ
เอาไง
พี่ว่าหนูว่าเดินไปขึ้นทางนู้นเถอะ จะชันกว่าแล้วน่าจะเดินง่ายกว่าสวัสดีไม่ลง สวัสดี
มาทางนี้ละกลับมาลูก
มันชันไปมันชันไปเสี่ยงเกิน มา นี่มาทางนี้ ไป
ไม่ใช่โชลี
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ทางนี้ทำไม่แล้วทำไม่แล้ว
หาแม่หาแม่หาแม่
ทำไม่แล้วแล้วไปแล้วไปแล้ว
หาแม่
กลับแล้วลูกไปทางนี้ทางนี้
ใช่
อุ้ยระวังระวัง แต่เขาทำไมเห็นนะว่าเขาไปทางนู้นน่ะแต่ดูลำบากลำบาก
อะไรเหรอ
ในคลิปไง
ไปไหน
คนที่รีวิวบอกไปทางนี้เขาจำต้นไม้ตรงนั้นได้
งั้นเดี๋ยวเขาเดินขึ้นไปดูนะนี่มันมีทางไปต่อป่ะ
เอางั้นให้เขาลองอยู่นี่เหรอ โอเค <laughs> ถ้ามันไปไม่ไหวเราก็มาถึงแค่นี้ก็ได้แล้วนะ
ใช่ เดี๋ยวเนี่ยถึงตรงซ้ายเนี่ย
ฮะ เออแล้วที่เราก็บอกเขาเดี๋ยวเขาเดินตามไป
มันก็ขึ้นตรงๆไปเลยอ่ะ
เหรอโอเคงั้นตามไปแล้วนะ
มาได้
แผนที่ในแมปอะมาทางนี้
ทางนี้ใช่ไหม
ใช่หันตามแบบ
เพราะว่ามาดูเป็นทางที่เดินง่ายกว่า
เออนั้นมันดูแบบเอียงเกินไป
ใช่
ดูเราจะตกเขาเอา
ไป โต้อย่าให้อุ้มอย่างเดียวเลย
<laughs> ไม่ได้ดิโซ่
ไปสวัสดีไป
เหนื่อยแล้วเหรอเมื่อกี้กินน้ำแล้วไม่ใช่เหรอ
มาสวัสดีไปเดินเดิน ทางนู้นเดินตรงไป ตรงไปสิ
ที่บอกไม่เอาไม่ไปแล้ว
ถ้าจะต้องอุ้มอย่างจิ๋วก็ใส่เป้จ้ะ แป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ เรียบๆเอาไอ้จิ๋วใส่เป้กัน ไปสวัสดีเดินเดิน เดิน เดินที่ ดูนี่มันชันมากเลยครับพ่อให้เดินอีกเนาะ มา
หรือไม่แน่คนในคลิปเขาก็ไปผิดทางเหมือนเรา <laughs> ไม่หรอก
เราไปถ่ายรูปเสร็จแล้วเขาก็เดินกลับมา
โอเคนะคะ เรามาตามรอยคนอื่น แล้วก็ explore ของเราเองด้วยเหมือนกัน ใช่ไหมลิโต้ <laughs> เก็บขาหน้าแล้วอ่ะ
ที่รักขึ้นไหวจริงไหม รอก่อนเขารอ ที่เราไม่จะสุดแค่นี้แหละ
อ้าว
น่าจะอ้อมไปทางหลังต้นไม้นู้นน่ะ
นึกว่าเดินไปต่อไม่ได้
เพราะว่าก็น่าจะไปได้นะ แต่มันชันไปไหม
กัน
เราว่าล้มเลิกดีกว่าไหม มันน่าจะอ้อมไปทางตรงนู้นน่ะต้นไม้สูงๆตรงนั้นน่ะ
รออีกนิดเดียวเองนะ แต่เขาขึ้นยังไงก่อนตอนนี้
ก็นั่นน่ะ เก็บกล้อง นี่นะครับขึ้นไปชันๆเลยนะ น่าจะต้องปีนขึ้นนะครับเลยขึ้นไม่สะดวกนะ
ทางเมื่อกี้ก็เหมือนไปได้ง่ายง่ายกว่าแต่มันก็เอียงชัน
ใช่
ชันแบบเอียงตกเขา
ก็ต้องจูงหมาด้วยก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกัน นะ
<laughs> โชลีอร่อยค่ะกินใบไผ่
เชลลี่เป็นไงมั่ง โอเคไหม
เอาผ้ามาเช็ดตัวไหมเนี่ย
เอามาเอาที่คุมมา เชลลี่โอเคค่ะ ขอเติมพลังแป๊บ เอาไปลงดีกว่า ลงดีกว่านะครับ ดูวิวนะ
ถ่ายวิวก่อนถ่ายวิวก่อน
สวยมากเลยแต่มาได้แค่นี้นะ
เดี๋ยวแม่ถือ ให้พี่รักถ่ายให้สูงกว่า ไม่ดูหมอกเคลื่อน
คิดว่าเขาฝั่งตรงข้ามนี้น่าจะเดินขึ้นไปได้นิดหน่อย เดี๋ยวขึ้นไปดูว่าจะได้ถึงไหนนะ แต่อันนี้ไปไม่ได้จริงๆนะทางมันยังไม่ค่อยพัฒนา โชลีไม่เอานะตกแล้วลูก
หรือบันไดนั้นเหรอ
อืม
ทางบันไดที่เราบอกเมื่อกี้เหรอ
ใช่เขาว่าอันนั้นน่าจะขึ้นไปได้นิดหน่อย อันนี้มันน่าจะแบบเป็นทางเทรล คนเดินเทรลจริง
อืม
ๆอ่ะ
โอเค
นั่นไงเขาลงจากทางนู้น
เหรอ
เขาลงมาแล้วเนี่ย สวัสดีใจเย็นอย่าดึงพ่อลูกเดี๋ยวพ่อตก รอรอ จะเข้าป่าอยู่เรื่อยเลย
ทำอะไรเชอรี่
เหี้ย
อื้อหือ เคลือบโกโก้คันช์ น้ำมันปะได้กินเหมือนน้ำมันอะ
น่าจะ
ปะ
ทีนี้นี่กินน้ำลูกมา เวลามันได้กลิ่นน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยมันชอบเป็นแบบนี้
เออ <laughs> ดูฟันเป็นแหนบ เชอรี่
อันนี้กินน้ำแล้ว
เป็นแน่ๆเหรอคะ
นี่อ่ะ
เวลาที่เราทำหมูอันนั้นน่ะ <laughs> ที่พัน หมูอบอ่ะ
ทงคัตสึ กินน้ำ กินน้ำก่อนเหรอ
เราไม่กินจิ๋วๆอ่ะ
อ๋อเขาบอกว่าพระธาตุเจดีย์ รู้จักอะไรก็ไม่รู้ เดินได้ ให้ เปิดโอกาสให้ ขอเข้ามา
ตนเองเดินได้
ฮะ ให้ผู้ถือ
เปิดโอกาส ให้ตนเองเดินได้ไง
ให้ผู้อะไรสักอย่างเป็นว่าเดินขึ้นไปแล้วกัน
เหรอมีพระธาตุเหรอไม่น่าใช่ปะจะเป็นวัด
มีแค่นี้เอง
หมายถึงทางเดินหินนะมีแค่นี้
แต่มันน่าเดินขึ้นไปข้างบนได้ มาอีกแล้วทางชันๆ ไปทางนี้ดีกว่า
มีทางซ้ายกับขวา
ต้นไม้นี่สวยจัง
มันล้มจนแบบ เป็นมอส เราเลือกถูกใช่ไหม เดี๋ยวมันดูไป อ๋อ นี่ไงสุดนู่นเลย
อืม
ไป อีกนิดเดียว
ต้องมาเดินทางนี้แหละที่แรกก็จบแล้วเนี่ย
อ้าว อ๋อ
นี่แหละเราเป็นใจกล้า Explorer
ใช่
ทางยากกับทางง่าย
<laughs> ก็คือทางนี้เป็นดินล้วนไม่มีหินวางไว้ให้ ทางนี้คือมี เรียงไว้ให้ แล้วมันมาจบกันตรงนี้
ตรงนี้ก็มีอีกไง
<laughs> ไปต่อ โอ้ทางนี้ก็มีให้เลือกอีกเหมือนเดิม
อ่ะต้อง เดิน ทำไมเห็นไหมเดิน เดินสิ ทำไมอ่ะ ตอนนี้ไม่มั่นใจอะไรลูก ตอนนี้แบบมันไม่มีกลิ่นคนเดินนำ
<laughs>
ใช่ทางนี้เหรอป่ะ
แสดงว่าเขาเดินทางนู้นเหรอ
ฮะ
แก๊งเมื่อกี้
ปกติตอนไป ก่อนหน้านี้ที่ไปคือ มันมีหมาเดินตามหรือเปล่าไอ้เดินนำไง
ใช่ โอ้กิ่งไม้ที่หกหักลง ก็มีมอส
อืมเนี่ยต้นไม้ตรงนี้ก็มีหมอน ไปเราเดินไปดิ นี่ตรงนี้มีวิวอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้ก็สวย
อืม โอ้พระธาตุจริงด้วย
อะไรพระธาตุ
แต่เป็นพระธาตุแบบนั่นไง
อ๋อ เออ เป็นพระธาตุแบบธรรมชาติ วิวสวยใช่
สุดยอด
ไปคนนี้เดินสิ พอมึงไม่มั่นใจไม่มีกลิ่นด้วยนะ ต้องให้พ่อนำหน้า นี่ด้วย
หืม
พระปราง อยู่ข้างหลังพระธาตุ
โอ้มีพระพุทธรูปด้วยเหรอ
พระพุทธรูปใช่
เจ๋งจุง
น่าเอาโดรนมาบิน
นั่นแสดงว่าเขาไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้ดิ ไม่เห็นเขาเขียนลงเลย
แล้วอาจจะไม่ใช่สายเขาเป็นสายเชลหรือเปล่า
ใช่
อ่ะตอนนี้เดินไปไหว้พระลูก ขอพรให้เราสุขสมหวังสบายใจ นะ
ทางตรงนี้ก็มองขึ้นโคตรเท่ โอ้
โอ้แต่คนท้องถิ่นคนมาเที่ยวทำสกปรกหมดเลย
ที่หมายถึงทำอะไรสกปรก
นั่นน่ะตรงขอนไม้นั่นน่ะเห็นไหม
อ๋อ
ถ้าไม่มีมันจะเป็นจุดที่สวยมากเลย
โธ่
สวยใจเย็นๆลูกเพราะเข่าอ่อนขาอ่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นมาไหว้พระ เดี๋ยวก็ขี้เกียจเดินไปนะดูน่าจะเหนื่อย อู้
นี่สวยไหมเนี่ยโซ่ เดี๋ยวนิ่งก่อนนะ
สวยมันจะไปอย่างเดียวเลย
โซ่สวยมากค่ะ เชอรี่แบบ อยากไปค่ะ
ถ้าไปพ่อน่าจะเหนื่อยนะโชลีนะ
พี่หนุ่มอันนี้มันเหมือนใบเมเปิลเลยอะ
ก็อาจจะใช่นะเมเปิลไทย
ใช่ไหม
เหมือนใบเมเปิลที่ภูกระดึงไงคะ
ใช่หรือเปล่า หรอเขาไม่เคยเห็นเลย
เนี่ยตรงนี้ก็มีต้นหนึ่งแต่อันนั้นสวยกว่า
ใช่ ก็ถ้าใครตั้งใจขึ้นมาทางเนี้ยก็เดินต่อไปทางนั้น ก็กำลังดีแหละเขาว่า
อืม
แต่ก็ชันแล้วก็ <laughs> หวาดเสียวนิดหน่อยตื่นเต้นนิดหน่อย
อืม
ทางนั้นก็จะ advance ไปอีกเนาะ
ทางนู้นใช่ไหม
ทางที่เราไปแล้วไปไม่ถึง
ใช่มันพี่หนูว่ามันเป็นทางที่เขาเอาไว้แข่ง trail หรืออะไรสักอย่าง
ซ้อมแบบเอาแบบ ถ้าเรามีหมาแบกมาอย่างนี้ไม่น่าจะไหวหมาเราต้องปีนเก่งอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเธอเป็นไงคะเหนื่อยไหมอ่ะเหนื่อยไหมเรา หูปิวลมเย็นมากเลยค่ะ ลมเย็นมากเลยค่ะ
ไป
ไม่เห็นจะได้เดินเลยค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวพี่กลับแล้ว
กลับแล้วค่ะ ลมยังเย็นอยู่เลยเนาะ
อืม อากาศดี อย่างนี้ลูก น้ำ
พักกินน้ำแป๊บนะเด็กๆสภาพของ ช่วงนี้ก็คือ อ้าวลิโซ่ไม่กินอ่ะลูก
ถึงแล้ว
อ้าวนอนนั่ง กินน้ำลูกกินน้ำ พอแล้วเหรอ
เนี่ยทำอะไรกันมันนะไม่ได้เอาทิชชู่เปียกมาด้วย
เวรกรรม